เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากเราจัดรายการสดเสร็จเนี่ยเราก็เข้าไปในชุมชนของปากน้ำโพอีกครั้งหนึ่งที่เป็นเขตเศรษฐกิจ ก็ปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นกว่าวันแรกที่ผมเข้าไป
ค่ะ
นะฮะ วันแรกที่เดินทางมาถึงก็ลุยเข้าไปทีหนึ่งแล้วที่ไปรับคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณไก่ภาสิทธิ์ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ปรากฏว่าสภาพเนี่ย ผู้คนยังอยู่เยอะครับทุกผู้ชมฮะ แล้วก็ได้เห็นอย่างที่เห็นนี่นะฮะน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะ เทศบาลก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างแนวใหม่เพื่ออุดรูเดิม ก็ไปในจุดที่ต้องการจะเห็นจุดที่พนังมันแตกหรือว่าเขื่อนมันแตกเนี่ยนะฮะเขื่อนกั้นน้ำของ เทศบาลเทศนคร Nakornsawan เมื่อวานนี้ได้รับความช่วยเหลือจากคุณท็อปนะฮะบินบรรลือฤทธิ์นำเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์จาก
ร่วมกตัญญูค่ะ
มูลนิธิร่วมกตัญญู นำเราเข้าไป แล้วก็ปรากฏว่านี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะด้านลิบๆนั่นแหละคือจุดที่แตกนะฮะ
ที่มันแตกใช่ค่ะ มันคือโรงน้ำแข็งเก่า ด้านหลังของโรงน้ำแข็งเก่า แต่ตอนนี้เขาสร้างเป็นตึกใหม่สีส้มๆแล้วตรงนั้นน่ะนะคะ
นี่แหละฮะและยังจะเห็นนะฮะว่าเมื่อวานนี้ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเนี่ยน้ำยังเข้าอย่างนี้ตลอดเวลา
เหมือนน้ำตกเลยนั่นน่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ
จึงไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าทำไมมันถึงขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ
ใช่ แล้วก็ลึกขึ้นเรื่อยๆด้วย
อย่างที่คุณถาปณีรายงานล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ นะฮะ นี่คือจุดที่แตก และเราก็ตะเวนไปดูตามจุดต่างๆนะฮะ ผู้คนเนี่ยก็เริ่มมีเรือมารับจ้าง แล้วก็มีประเด็นใหญ่พอสมควรว่าคือเรือเนี่ยมาจากที่อื่นนะฮะ ไม่ใช่เรือจากคนในชุมชนนี้ เรียกว่าพอรู้ว่าปากน้ำโพแตกเนี่ยก็ขนเรือขึ้นรถกันมาเลยแล้วก็มารับจ้าง เพราะฉะนั้นช่วงแรกยังมากันน้อยเนี่ยพูดกันตรงๆก็คือมีการขูดรีด อันนี้ไม่ต้องปฏิเสธกันฮะ เรื่องจริง เราส่งทีมของเราลองไปสำรวจดูแล้วจริงๆฮะ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยมีจริงๆแต่ว่าเมื่อเรือทยอยกันมามากขึ้นกลไกการตลาดมันก็จะทำงานน้องไร
ใช่ค่ะ ราคาก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณสักห้าสิบบาท
อะไรอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ แต่นี่แหละฮะสถานการณ์อย่างนี้ ใครจะไปคุมได้ แต่ก็น่าเจ็บใจอยู่ตรงที่ว่าคนเดือดร้อนก็ไม่น่าจะซ้ำเติมกัน สักครู่เนี่ยจะเห็นเกเบียนเนี่ยนะฮะก็คือแบบเดียวกับที่ใช้ปิดบางโฉมศรี
ก็คือเหมือนเป็นตะกร้าแล้วเอาหินใส่ไว้ข้างใน
ทางทหารกองทัพภาคที่สามเนี่ยพยายามจะเอามาวางอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้เราก็เข้าไปยังอุดไม่อยู่เช้าวันนี้คุณตามดีก็บอกว่ายังไม่อยู่นะฮะ
ใช่
ก็พยายามจะอุดให้อยู่ยังพยายามกันต่อไป ระหว่างทางเนี่ยข้างบนก็ตะโกนขออาหารขอน้ำ
คือส่วนใหญ่จะอยู่บนชั้นสองของบ้านกัน
นะฮะ ภาพที่เห็นเนี่ยบางคนก็เอาเรือมาส่งนะฮะแล้วก็เอาเชือกฟางนี่แหละผูกถุงแล้วก็สาวขึ้นไป
อืม
นะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะ คุณบิน มูลนิธิร่วมกตัญญูก็นำเรามีคนแจ้งเข้ามาพอดีนะฮะให้ไปช่วยคนแก่ที่ติดอยู่ในร้านขายยาที่ชื่อว่านกเอี้ยง
ค่ะ
ก็ได้นำเอาอาม่า ซึ่งตัดขาเนี่ยนะออกไปก่อนแล้ว แล้วก็ไปเอาอา อากงอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ ไปดูครับท่านผู้ชมฮะว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะ คุณลุงอุดรอายุเจ็ดสิบห้าปี ต้องติดอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ เกิดอะไรขึ้นอย่างไรตอนบรรยากาศนะฮะนี่แหละฮะตอนที่อุ้มคุณลุงออกมานะฮะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ อันนี้รู้สึกเป็นเป็นอากง
อากงนี่แหละ ไม่ใช่คุณลุงอุดรใช่ไหมฮะคนละจุดนะฮะ มันเยอะจริงๆฮะภาพบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยนี่เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งในล้านเขาเรียกหนึ่งในพันน่ะ
ค่ะ
นะฮะหนึ่งในล้านก็จะเกินไปอันหนึ่งในพันเนี่ยอย่างนี้เยอะฮะ คุณลุงเป็นยังไงน้องไบรท์
คุณลุงก็เมื่อคืนไม่นอนเลย จากที่คุณป้าที่เป็นคนดูแลเฝ้าอ่ะใช่ค่ะ
คืนที่น้ำเข้าแล้วเนี่ย
แล้วก็ไม่ยอมออกจากบ้านด้วย
ไฟก็ตัด
แล้วมันก็ร้อน คุณลุงก็ไม่คุณอากงก็ไม่ยอมนอนเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกแต่ว่าถ้าเกิดออกจากบ้านแล้วอ่ะแล้วใครจะอยู่บ้านล่ะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวน้ำลดแล้วกลับมาอยู่กันใหม่นะคะ
นี่แหละฮะก็ไปช่วยกันอพยพออกมาก็ได้พูดความรู้สึก
คุณพี่พูดค่ะ
คือผมว่าไม่ใช่เฉพาะผมหรือใครหรอกฮะ ถ้ามีคนที่เขารู้จักเนี่ยเข้ามาเนี่ย พอลงมาเนี่ยญาติญาติคนดูแลอากงเนี่ยก็เข้ามากอดมาจูบผมใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ ไม่ได้กินข้าวกันนะคะ ขนาดไม่ได้กินข้าวแต่บอกพอเห็นว่ามีคนเข้ามาช่วยเห็นพี่ยุทธอย่างเงี้ยรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา
อ่ะเราไปฟังเสียงสักนิดหนึ่งไหมฮะ
น้ำพังขึ้นมา ไม่เคยเห็นสักทีรถวิ่งกันมาให้ไขว่หมดจะถึงแล้วน้ำพังแล้วเขื่อนพังแล้ว มีรถอยู่คันหนึ่งนะพูดบอกว่า ไม่พังนะน้ำไม่มาแค่ลั่นเฉยๆไง พอแป๊บเดียวเองอะน้ำตูมมาถึงเลยอะค่ะ
แล้วที่บ้านได้เตรียมการยังไงไว้บ้างไหม
ก็เกียมค่ะเก็บยาขึ้นชั้นชั้นสองชั้นสามแต่อาม่าจะอยู่บนชั้นสามตลอดค่ะ ค่ะ
มีอาม่ากับอากงแก่ๆสองคนใช่ไหมครับที่ออกมาไม่ได้ใช่ไหมตอนแรก
มาไม่ได้ อาม่าออกไปเที่ยวเมื่อกี้คุณสรยุทธ์ไม่ได้มามั้งคะ
ลำเดียวกัน
ค่ะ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 
อาอากงอาการเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
อากงก็เมื่อคืนไม่นอนเลย แล้วอาม่าก็ร้อนเขาเป็นไฟดับหมดเลยค่ะก็เปลี่ยนกันกระพือกันสองคนนี่พออาม่าหลับอากงก็ร้อง ร้องก็บอกอากงต้องนอนนะตอนนี้น้ำจะถึงเราแล้วไง ก็บอกค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมอากง
ไม่เป็นค่ะเป็นแต่กลัวนี่ก็จะไม่มาให้ได้จะอยู่บ้าน จ้ะก็บอกอยู่ไม่ได้นะน้ำจะท่วมถึงเราแล้วเนี่ยชั้นสามเนี่ย แล้วแล้วใครจะมาอยู่บ้านเราไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำแห้งแล้วมาใหม่อย่างเงี้ย ก็บอก
ไม่ยอมออกเนาะ
ค่ะ ก็ อายุแปดสิบแปดค่ะ อาม่าอาม่าแปดสิบห้าแต่อาม่าไม่มีขาไม่ขาข้างเดียว เป็นเบาหวานค่ะ
แล้วเดี๋ยวออกไปแล้วจะทำยังไงต่อ
ก็อยู่ อยู่บ้านแกคือแกไม่ได้เจ็บได้ป่วยค่ะก็ดูแลกัน ไปค่ะแกแก่ค่ะ ค่ะแกแก่ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะนี่เป็นบรรยากาศซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยอากงดูมีกำลังใจขึ้นนะฮะชูไม้ชูมือบอกว่าสู้
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าภาพจะตัดออกมาถึงหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมฮะ นะฮะ
นี่ นี่นะคะ
พูดหน่อยพูดพูดพูดหน่อย
ชูนิ้วโป้งสูงๆได้ไหม ชูนิ้วโป้งสูงๆได้ไหม ชูนิ้วโป้งได้ไหมชูนิ้วโป้งชูนิ้วโป้ง นี้
อากงเนี่ยจะขออยู่เป็นคนสุดท้าย ก็นั่งอยู่ก่อนเรือจะออกมาเนี่ยแกก็หลั่งน้ำตาเหมือนกับเบะเลยแหละฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าอากงกับอาม่าออกไปหมดแล้ว
นี่เนี่ยเนี่ยค่ะ
นะฮะนี่นะฮะ ก็ปลอดภัยกันแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่ยังอยู่เทศบาลนคร Nakornsawan นะครับท่านผู้ชมครับ เอาละฮะและ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อกับเรื่องเล่าเช้านี้นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะ ผมจะปิดท้ายช่วงนี้อีกสักกรณีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นคุณลุงอุดรวัยเจ็ดสิบห้าปีไปฟัง่บรรยากาศตอนที่กู้
ใช มูลนิธิตันปัน
เข้าไปช่วยออกมานะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะแล้วเราพักกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาครับ
ข้าวมื้อสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวไปอยู่ที่แห้งแล้วลุง
แล้ว ติดมากี่วันแล้วเนี่ย สองวันแล้วอ๋อเพิ่งยังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลย
สองวัน แล้วลูกหลานไปไหนอะลุง
อ๋อ แล้วแล้วทีแรก
มีเอาน้ำมีน้ำปะ
มันท่วมชั้นบ้านกี่ชั้นเนี่ย เอาเอาน้ำมาให้ลุงหน่อยน้ำให้ลุงหน่อย
เอาน้ำให้ลุงหน่อยน้ำให้ลุงหน่อย
ลุง
อ่าระวังข้างหลังระวังข้างหลังระวัง
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรลุง
ข้างหลังระวัง
มาลุงกินน้ำก่อนไม่เป็นไรนะช้าๆนะ
อ่าอ่าอ่า
ช้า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  ช้าช้าๆก่อนช้าช้าๆก่อน ไม่เป็นไร
ลุงลุงชื่ออะไรครับลุง
อุดร
อุดร
นามสกุลอะไรเนี่ย
อ๋อ
แก้วพรหมราช
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับลุง
หกสิบห้า
หกสิบห้าอ๋อ อยู่คนเดียวเหรอครับบ้านนี้
ไม่เป็นไร
ระวังจะนั่ง